เสียง สวัสดีครับ พบกับช่องกุนซือเกื้อกูลแชร์ วันนี้ซีก็จะมาแทง ลูกพลู ลงหลุมนี้นะ EP 1นะ อันนี้8ลูกนะ ต้องแทง มาดูกันครับ ลูกที่1คิดว่าลงไหม แต่กล่อง
ลง มุมมันง่าย
4นะ
ซื้อเอาไปเลยแทงปั๊บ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 
โอเคแต่อันนี้มันต้องเริ่มที่ถ้าลูก มันต้องแบบดีๆก่อนไง มันต้องแบบกัดจังหวะดีๆมันถึงจะไปต่อได้ไงแม่ มันต้องจังหวะแบบปุ๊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 บ
ทำปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
ต่อปั๊บทำปุ๊บต่อปั๊บทำปุ๊บต่อปั๊บ
2 บวก 2ปั๊บ2 บวก 3ปั๊บ เดี๋ยว เมื่อกี้ไม้มันฝืนไปโดน โอ้อีกแล้วอ่ะไม้มันฝืนไปโดน โอ้เป็นไง อันนี้แกล้งที่จริงทำลงอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาลูกออกก่อน อันนี้แกล้ง ที่จะเอาลูกออกไง เลยแกล้ง
ยอดเยี่ยมมากครับ เมื่อกี้
แกล้งจะเอาลูกเนี้ยไปไว้ตรงอื่นเดี๋ยวมันจะอันนี้ลง
เยี่ยม
ต่อไป9ลูก อันนี้ตากล้องซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับ
800 บาทครับ ซื้อต่อ ยอยูนงองอกมาครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ 1 2 4 6 7
ขออนุญาตตากล้องถามได้ไหมคะ
อะไรครับ
ความตั้งใจ ในการเล่นพลู
100% ครับ
เป้าหมาย
โลกครับ
อะไรโลก
แชมป์โลกครับ
เงินที่ได้จากการแข่งขันจะให้
มันจะได้เท่าไหร่ล่ะใครจะไปรู้ล่ะ
แม่หมด พูดสิลูกกตัญญู
ให้แม่ เต็มร้อยให้แม่เปอร์เซ็นต์หนึ่งอะ
100 บาทให้แม่บาทเดียว อ่ะตั้งใจ
ต้องฝนทุกรอบนะ
มันคือยางลบ
อย่ากวนนะอย่ากวนนะ
มันคือยางลบ
อย่ากวน
โอเค
ช็อกฮะ เอาไว้ทำให้แทงลูกขาแล้วมันจะ แบบ มันก็จะไปแบบโดนแบบ ติดขึ้นอะแทงลูกขาแบบไม่เป๋อะ คิดว่าลงไหม
ลง มุมมันได้ทะแยงมุมพอดีครับ
ฉันจะถ่ายทุกรอบนะฉันจะไม่เอาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วนะเพราะถ้าผู้ชมได้เห็นแล้วปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บของผมคือยังไง คิดว่าลงไหม
ลง
คิดว่าลงไหม
ลง ลง
ลงไหม
ลง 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 ลง
เอาลูกก่อน
ไม่ซื้อได้จังหวะแล้วไง มันก็เลย ง่ายต่อการลง
ให้กำลังใจหรือเปล่า
ลองแม่ไหมล่ะ เข้าหลุมไม่ลงเลย เข้าลูกไม่ลงเลย
เอามา
ลง ลง
ยาก
ลง
ลงมา
ต้อง
โอ้โหมันยากนะแม่
ยากอะไร ทำเรื่องยากๆฮะ ทำได้เรื่องอื่นง่ายเลย
มัน คิดว่าได้ไหม
ได้
โหรู้ได้ไงมันได้อยู่แล้วอ่ะ
เชื่อใจลูก 1000% เชื่อใจลูก 1000%
มันได้อยู่แล้วอ่ะ เปลี่ยนอย่างอื่นบ้างสิคุณผู้ชม เขาเบื่อคำว่าลงกันหมดแล้ว
ได้
ต่อไป10ลูก เอ้ยอันนี้จะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วนะที่เป็นคลิป แทงสนุก6แดงกับ10แดงนะ อันนี้ก็จะเป็น15ลูกนะ
ต้องจ้างมาร์กี้เป็นส่วนตัวแล้ว
อันนี้ภูนะลงกี่ลูกก็ได้นะ ขาว ขาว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  ขาว ฮะ โอ้ยขาว
ขาวหาย
แล้วแป๊บนึงฮะตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดนะ ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย อยู่ไหนฮะ
อยู่ข้างกันไกลครับ
มันไกล มันไม่มีแสง
ลูกขาวหายไปไหนแล้วลูก
มันน่าจะ เพราะว่าอันนี้มันหลุดมันน่าจะไหลไปอย่างนี้อ่ะแม่
งานใหญ่เลยนะเนี่ย
ฮะ
อยู่ในหลุมไหมลูก
สถานการณ์ไม่ตึงเครียดนะว่าเจอแล้ว ดิฉันเป็นคนทำเองนะ
ดิฉันเหรอ ผมสิลูก
ผมเป็นคนทำเองนะ
อันนี้ จับเวลาไหม เพราะจะหมดโต๊ะ
จับก็จับมา
แม่ทำได้
เดี๋ยวสิ
ไม่ดูนาฬิกาเลย
ไม่เอานะมันไม่ได้วินาที โทรศัพท์เรือ
เก็บให้เป็นที่ไงครับ โทรศัพท์
เดี๋ยว คิดว่าผมจะทำกี่นาทีคุณตากล้อง
3
3เลยเหรอมันไวไปเปล่า
ให้เลย5 นาที
5 นาทีต้องเดาให้ถูกนะ
เอาดิ เวลาเดินอยู่ครับ
ขาวต้องห้ามลงด้วยไงขาวลงได้แค่3 ครั้งนะ
เวลาเดินแล้วนะ พูดอยู่นั่นแหละ
แบบนี้นะ ขาวลงก็
ขาว1
ขาวหนึ่ง ไป เอาลงเอาลง ฉันไม่มีลูกไหนจะแทงหรอแม่ กา โอ้ ถ้าขาวไม่โดนลูกแบบนี้นะมีโอกาสขาวไม่โดนได้แค่3 ครั้งนะ
ขาวลงหลุมได้สามขาวไม่โดนได้สาม
เข้า เอ้ย
ลูกเหลืองนี่กินยากนะ
เอาระเบิดกูนี้2 อันติดกันเพื่อ
ชิงดำครับ
เดี๋ยวซื้อตะขอกดเอง2 นาที 2 นาทีนะ.07มาดูนะ ผมจะทำ15แบบนี้3 รอบนะแบบเวลาไหนที่เจ็ดน้อยที่สุดนะ
ครั้งที่หนึ่งจดไว้ครับ
02.08.80 เอามาฮะ
จดไว้ครับ
อะไรนะ เห็นนะ 02 1เดี๋ยวนะ จุดเอ้ย 07.80 โอเค รีเซ็ต เก็บลูกเอากลวยนะให้หน่อยแม่
มือแม่เก็บไม่ได้นะ ก็บอกแล้วว่าไม่ถึง3 นาที
อ้าวแม่บอก3 นาทีนี่
ใช่ไง
อันนี้มันไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำนะแม่
ก็ภายใน3 นาที
มันภายใน3 นาทีได้ยังไง
ก็มันแค่2 นาทีกว่าไงคือก็เท่ากับว่าทำได้ไง
โห
กดสิ กดเวลา
ผลก่อน โอ้ โอ้ไม่นะ โอ้โอ้
เขาเรียกว่าแข่งกับตัวเองนะแบบนั้น
กระจายไปก่อนเลย ตานี้น่าจะน้อยกว่า ได้เวลาเยอะกว่า
ไม่นะ
เออใช่ตอนนี้มีก่อน เฮ้ย
ขาวยังไม่ลงด้วย
ขาวลงทั้งแรก
ขาวลงหนึ่ง เยี่ยม จัด15เลย
แป๊บ เอ้ยตอนนี้ หาลงสองใช่ไหม
ครับ
ขาลงสามแต่ถ้าขาลงอีกครั้งหนึ่งคือตานี้ฟาว อุ้ย
ได้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว
อย่าไปดูเวลากดดันตัวเอง เท่าไหร่ครับ
2.05ไวกว่าตาแรก
อันแรก
สองไวกว่าสอง
2.07
ไวกว่าสองวิ เอาอันนั้นมาให้หน่อย
ทำเสร็จรอบนี้แล้วก็ไปทำภารกิจเสริมหล่อ นะครับ
ครับ
วันหยุดสุดเฟี้ยว ไม่ต้องเรียนไม่ต้องทำการบ้าน พักสมอง
ไม่ต้องเรียนออนไลน์ ฝึกแทงสนุกเกอร์วันละ5 ชั่วโมง โอ้โอ้ ห้ามหายห้ามหาย เฮ้ย ไม่ขึ้นวะ
ครั้งนี้ให้ได้เลขหนึ่งลูก1 นาทีอะ
ได้เลย
ให้ได้หนึ่ง
ให้ได้หนึ่ง
ไม่อย่าถึงสองไง
โอเคได้
มันต้องดีขึ้นไงสถิติ
ลุ้นได้เนี่ย
ไม่สบายสบาย ครั้งแรกระเบิดให้ได้สามสี่ลูกไปเลย
บ้าเหรอ มากสุดที่เคยระเบิดได้ก็แค่สามลูก ลูกเดียวเอง เอ้ยขาวแตกครั้งแรกเลย
ห้ามไปดูนาฬิกา มันกดดันตัวเอง
เอ้ย
ขาวลงสองละ
โอ้ยถ้าขาวลงอีกสุดตาย
ไม่มีอะไรตายลูกแก้ไขได้ทุกอย่าง ปัญหามีไว้แก้ครับ นี่14จัด นี่ แม่ก็เชียร์นะนี่ แต่มารยาทในการเชียร์สนุกเกอร์เขาแค่ปรบมือนะ
มีรายการหนึ่งอ่ะแม่ ตะโกนด่าได้เลยว่าทำไมแทงไม่ได้
เล่นเลยเล่นเลย พูดด้วยแทงด้วยเวลามันเดินไปเรื่อยลูก
โอ้ กดดันกดดัน
อย่ากดดันตัวเอง ถ้าสบายสบายมันจะทำออกมาดีครับ
เหรอ
ใช่ เยี่ยม สี่ก่อนเลย
เออ เนี่ยอ๋อ15 15เอ้า เฮ้ย ไม่เอาลูกนี้แล้วเอาลูกอื่นแล้ว ถ้าไม่ได้นะโกรธ เนี่ย ขาลงมาที่สาม ถ้าขาลงอีกคือตาย เฮ้ย แทงยากแล้ว เออ10 10 10
เช็ดเบาๆ
กดดัน ไม่ทันแน่น้อยกว่าเพื่อน
เยี่ยม ไปดูไปดู2 นาทีกว่า
2 นาทีครึ่ง รอบที่สองดีสุด
รอบที่หนึ่ง2 นาที 70
2.07รอบที่สอง2.05รอบที่สาม2.35มันดีขึ้นตรงไหน อ่ะ มาดูรอบที่สี่กันฮะ
รายการทีวีอะไรนะครับที่สื่อดูอะ ที่เด็กแข่งสนุกอะ
ซูเปอร์เทน
ซูเปอร์เทนนี่ห้ามเกินอายุ10หรอ
บ้าเหรอ ห้ามเกิน 25มั้ง
เอามาเร็ว ซื้อเข้าไปรายการนี้สักอย่างหนึ่งสิ เอาอะไรดีล่ะ
โต๊ะสนุก ความหวั่นโต๊ะสนุก
คณิตคิดเร็วไม่ได้แล้วหรอ
ไม่เดี๋ยวนะ ระเบิดไปมั่วๆกันเลย อู้ เกือบแล้ว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สบายสบายแต่มันก็ดี
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง อ่ะอ่ะอ่ะมันจะเสียเวลาพอดีเลย เขาจะ เอามาดูดิ อ้าไม่โดนอีก ไม่เอาคุมนี้ด้วย โดนโดน หัวร้อนหัวร้อน
ขาวลงสอง
ไปลงสาม
เคลียร์
เดี๋ยวนะ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย
3 นาทีขึ้นอันเนี้ย
โอ้2 นาที 55.97
โอเค ไม่เอาครับ ไม่มีใครผิดครับ ถือครับ มาครับ
วันนี้จบคลิปแค่นี้ครับ